ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามช่องสารคดีบ้านนาด้วยนะครับ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็พบกับดำอีกเช่นเคยนะครับผมกับช่องสารคดีบ้านนานะครับ วันนี้จะมาอวดต้น พลูระเบิดด่างนะครับ สวยๆนะครับทุกคน ทราบว่า ใครมีกันไหม ต้นไม้ ราคา สูงพอสมควรนะครับ อันนี้เป็น ต้นไม้ตระกูล มอนสเตอร่านะครับทุกคน หรือจะเรียกว่า พลูใบย่นก็ได้นะครับ พลูปีกนกพลู เบิร์ด พลูระเบิดอะไรนี่ที่เขา เรียกกันนะครับ เป็นตระกูลมอนสเตอร่านะครับทุกคน นี่ใบเขาจะด่างสวยๆนะครับทุกคน อันนี้ พามาชมความสวยของเขานะครับ ใบสวยด่างสวยตัวนี้ใบนี้จะสวยกว่านะครับ อันนี้มีก็มีทั่วไปนะครับแต่มัน ที่เป็นด่างนะครับมันจะมีน้อยนะครับทุกคน ส่วนมากเจอแต่แบบ ไม่ด่างนะครับ ด่างก็จะ แพงขึ้นมา ถ้าเป็นเขียวล้วนก็ ราคาก็ หลักร้อยหลักสิบหลักร้อยนะครับ หลักร้อยครับ อันนี้ด่างก็จะเป็นหลักพันขึ้นมานะครับอันนี้ใบด่าง พลูใบย่นพลูระเบิดนะครับทุกคน ใบด่าง ก็จะประมาณนี้นะครับ พามาชม เดี๋ยวผมจะรีวิว ทุกต้นเลยนะครับที่เป็นไม้ด่างนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ พลูระเบิด พลูใบย่นพลูปีกนกนะครับ ก็อยู่ใน วงเดียวกันสกุลเดียวกันนะครับ มอนสเตอร่า สกุลมอนสเตอร่านะครับทุกคน โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับพามาดู ความด่าง ความสวยของ ต้นนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับสำหรับช่องสารคดีบ้านนานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ กดติดตามช่องสารคดีบ้านนาด้วยนะครับ